ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม FC เด้อนะคะ ทางเพจทางYouTube นะคะมณี channel นะคะเพจมณี channel YouTube เพจมณี channel นะคะค่ะวันนี้ก็ตามสัญญานะคะ ที่ช่างจรวดบอกว่าอาจจะ ทำศาลนะคะไปที่หลักกิโลที่ช่างจรวดเจอดีนะคะ วันนั้นนะคะที่เจอ ผู้ชายชุดแดงนะคะ ใส่เสื้อแดงโบกมือนะคะ แล้วก็ต่อมาก็มานอนฝันว่าอยากได้บ้านนะคะ ก็ วันนี้นะคะวันพระก็จะไป ทำศาลหรือว่าบ้านให้กับหลักกิโลตรงนั้นนะคะ ที่ช่างจรวดเจอดีนะคะ เดี๋ยวตามแอดมินไปเลยค่ะ
หลังค่อมโบก ก็จะมีผ้าขาวม้าตรงเอวนิดหนึ่งแล้วแต่ใส่เสื้อสีแดงน่าจะเป็นเก่าๆ
อืม ครับ
ขาดได้แหละ เราคิดว่าเป็นคนแก่เนาะเราก็สงสารแล้วก็ เลยปุ๊บจอดปุ๊บ แล้วพอรถผมมันเป็นรถไฟฟ้าเนาะ
ครับ
ทีนี้พอเลยปิดปุ๊บหันมาทีหนึ่งแกเดินข้ามไปตรงหลักกิโลพอเราจะปิดรถปุ๊บหันไปปุ๊บแกหายเลยครับ
อืม
ครับเราเอ๊ะทำไมอยู่ๆแกหายไปก็เลยไม่ได้สังเกตอะไรคือว่าเอ๊ะ มันอยู่ๆแล้วแกมาเข้าฝันนะ
ครับ
ว่าผมน่ะเป็นช่างทำศาลหลักกิโล
อืม
ทำศาลตะเซแหละแกเห็นบ่อยครั้งแต่ผมไม่ได้ผ่านกลางคืน
ครับ
แกว่าอย่างนี้นะ ก็เลยว่า แกอยากมีศาลบ้างแกว่าอย่างนี้นะ
อืม
ก็เลยว่าเหมือนทำให้ผมเห็นแล้วให้ผมจอดรถ ครับแล้วบังเอิญวันนั้นก็รถผมมาทะเบียน8122เลยเนาะ
ครับ
ว่าเอ๊ะแกมา มันผมก็ได้ดูนิดนึงแต่มันดูเหมือนฝนตกรีบๆด้วยแต่ก็ด้วยความมืดอ่ะ
อืม
ก็รีบขึ้นรถมาคืน พอวันที่17ผมก็เลยไปดูเอ๊ะทำไมอยู่ๆมีคนมาเรียก เป็นชาวบ้านแถวนี้หรือเปล่า นะครับ แต่พอวันที่17ก็เลยฝัน
ครับ
ว่า เอ๊ะ ช่างอ่ะ เอ๊ะ รู้อยู่ว่ามาหาปุ๊บเป็นชายแก่ๆว่า เป็นช่างที่ทำศาลตารู้หมดแหละว่างี้นะ
ครับ
จะให้ทำตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้จังหวะเรียกเพราะว่าช่างมาแต่ไปกลางวันมากลางวันเนาะไม่ค่อยได้ขับกลางคืนว่างี้
อืม
แกว่าอยากมีศาล แกก็เลยบอกว่าผมก็ถามว่าแล้วตาชื่ออะไร
ครับ
บอกว่าตาชื่อตาดีว่างี้ เป็นคนที่นี่แหละแกเสียชีวิตน่าจะนานแล้วแหละแกเล่าว่างี้นะ มาหลายปีแล้วแหละแกมัน แต่ผมก็ไม่รู้ว่านั้นมันเป็นป่าช้าถ้าคืนนั้นรู้ว่าเป็นป่าช้าคงจะไม่จอดคงจะหนีเลยแหละ
อืม อืม
เนี่ยเรื่องคือไม่รู้ว่าเป็นป่าช้า
ครับ
นี่แกบอกว่าถ้ายังไงก็ ไปทำศาลให้แกแล้วแกจะให้โชคให้ลาภ
ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นความเชื่อผมเนาะแล้วก็อยากจะทำให้
อัน นี้ก็เลยนี่เป็นศาลที่เราจะไปตั้งวันนี้
เป็นศาลที่จะทำคือทำให้
ถ้าเป็นศาลเลยอ๋อ
ธรรมดาก่อนครับ นี่ครับในศาลประมาณนี้
อืม
ครับผม
ศาลนี่ช่างใช่ไหมครับนี่
อืม
ครับอันนี้ช่างที่ทำ
ครับผม
ช่างที่ทำ
ช่างทำศาล
เนี่ยไปดูรถผมวันนั้นที่ทะเบียนมันโดยบังเอิญตรงกับเลขหลักพอดีเดี๋ยวจะพาไปดู
วันนี้ อ่ะวันนี้ก็เราจะเอาศาลนี้ไปตั้งที่
แล้วในความฝันนี่ยังไม่ได้บอกเป็นแนวทางยังไม่บอกเป็นตัวเลขใช่ไหม
ยังไม่ได้บอกเป็นตัวเลขคือว่าถ้าทำให้ก็จะให้โชคให้ลาภ
เดี๋ยวเราไปตั้งศาลกันนะครับถึงจะปล่อยตัวเลข
ครับเนี่ยรถที่ผมขับผ่าน
ไอ้งวดนี้ไอ้คลิปนี้นี่จะเอาเป็นทะเบียนรถ
งวดนี้
ก่อนใช่ไหม
ไม่จะไปตาแดงไอ้ตาดีถึงเรียกผม
อืม
ให้จอด
ครับ
ครับทีนี้ก็คือวันที่17อ่ะแกไปเข้าฝันเลยแล้วผมนี่ขนลุก ว่าเอ๊ะอยู่ๆทำไม
เห็นวันที่ 16 17ไปเข้าฝัน
มี ครับ16 6ตะเย็นนี่เห็นเลย แกก็ว่า
แล้วในตอนเช้าที่เขาไปดูตอนช่วงที่ฝันวันไปเห็นขึ้น16เป็นยังไงบ้างสถานที่ตรงนั้น
สถานที่ตรงนั้นก็ไปแล้วก็มี ช่องของอะไรนะ คนสิกรภูมิบอกว่าตรงนี้เป็นป่าช้าผมก็สะดุ้งเลย
อืม
ก็ไม่คิดว่าถ้าเป็นป่าช้า ผมก็คงไม่จอดอ่ะคือมันโดยบังเอิญที่เราไปจอดแล้วลงไปแล้วแค่หันมาแป๊บเดียวอ่ะคือเหมือนจะปิดประตูรถ
ครับ
ตอนนั้นตอนที่จอดปุ๊บแกเดินข้ามไปฝั่งนู้นว่าเอ๊ะแกจะกลับไปทางบ้านน้องจอกหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะ
ครับ
พอหันไปปุ๊บอ้าวแกหายไปเลยหายไปในความมืดแล้วก็ฝนโปรย
ไปหายตรงหลักกิโล
อืม
ๆหายตรงหลักกิโลพอดีเป๊ะเลย
พอดีเลย หลักกิโลอะไรนะ64ใช่ไหม46
612กับ 64
12
12 46 46
ว่าอู้ถ้าแกมาบอกผมตอนนั้นโอ้ผมมีโชคนี่เลยแต่ว่า
64 46
12กับ46
แต่ผมไม่ค่อยได้ไม่ได้ทำศาลอยู่ที่สวนนะไม่ค่อยได้ไป
อืม
แต่แกรู้ได้ไงว่าผมเป็นช่างทำศาลผมก็ยังงงว่า
อืม
เห็นผมบ่อยมานานแล้วแหละหลายเดือนแล้ว ว่าจะบอกแต่มันบอกไม่ได้คือยัง
อ๋อ
ผมไม่ค่อยได้ผ่านกลางคืน
วันนี้ก็เลยไปยกศาลเอา
จะไปยก
ครับ
ไปไหว้ด้วยเนาะ
ศาลเอา
ไปไหว้ผมบอกว่าว่าเวลาลูกหลานผ่านไปทีหลังก็
พวงมาลัยไปไหว้
อืม
นั่นก็จะได้บอกกล่าวนะว่าลูกหลานผ่านมาแถวนี้แล้วเผื่อให้ท่านให้โชคให้ลาภ
ครับ อืม
ครับ
หลักกิโลตรงนั้นพอจำได้มีเลขอะไรมั่งครับ
หลักกิโลนั้นถ้าจำไม่ผิดมี12กับ 46แล้วก็22กับ31ครับประมาณนี้แหละครับ
46 ค่ะ
ครับ
คือจากตรงนี้นะครับก็
แล้วตรงพื้นมี 31กับ 00 ออก
ที่ช่างจรวดจะพาเราไปที่ตรงนั้นนะไปตั้งศาล
ตรงพื้นมี31กับ00ตรงนั้น
ลาวไป ออกลาวแล้ว
ออกลาวตรงๆเลยครับ
00 ค่ะ
อืม
ก็เลยรับปากท่านในความฝันว่าเดี๋ยวจะไปทำให้
ครับ
วันนี้ก็ได้เป็นวันที่เหมาะเนาะเป็นวันพระด้วย
วันพระด้วย
ก็เลยจะทำศาลให้ท่าน เผื่อจะได้ เลขได้อะไรเนาะ
ครับ
ไป
ค่ะ
เสี่ยงโชค รัฐบาลไทยลอตเตอรี่ก็ละใบสองใบ
ครับผม
เป็นแนวทางครับ
ค่ะ
ครับผม
อยู่ที่ ดวงและบุญแต่ละคนเนาะจะได้ครับ
ครับ ครับครับ
ไม่มีใครรู้เลขล่วงหน้าจะออกอะไรแต่ว่าถ้าเป็นแนวทางให้เป็นเลขเสี่ยงเนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเสี่ยงโชค เป็นโชคทางเลขก็เลย
ค่ะ
แต่ก่อนเคยเห็นไหมแบบนี้ที่เห็น
1
ไม่เคยตั้งแต่ทำศาล
คนยืนแบบแล้วหายเนี่ย
ตะเซมา <laughs> ผมเจอแต่เรื่อง ลึกลับเหมือนสิ่งธรรมชาติสิ่งเหนือธรรมชาติอ่ะ
ปกติมีแต่ฝัน
ครับ
แต่นี่ไม่ได้ฝันเนาะเห็นจริงๆ
ฝันก็เห็นจริงปกติมีแต่ฝันครับฝันแต่ตอนนี้เห็นจริงเห็นคนแก่เหมือนจะเดินหลังค่อมๆแต่ใส่เสื้อสีแดงมันจะขาดแต่มันมีผ้าขาวม้าคาดเอวอะไรอย่างหนึ่งแหละ
เห็นจริง ใส่ชุดแดง
เหมือนมี เป็นของสัมภาระอะไรแกตรงเอวนะ นี่เห็นจริง
แต่แกมาเข้าฝันก็บอกว่าไม่มีที่อยู่ด้วยบ่
แกว่าไม่มีที่อยู่อยู่ตรงนี้มานานแล้วแต่ไม่มีที่อยู่คือเหมือนน้ำท่วมอะไรนี่แหละแกพูดว่างี้ไม่มีที่อยู่
น้ำท่วม
ครับ
แกเลยมาให้เห็น ว่าอย่างนี้นะครับ
ก็เลยขอบ้านช่างจรวดด้วยให้ทำบ้านให้
ว่า ทำบ้านให้แบบไหนก็ได้นะแกว่าอย่างนี้ให้แต่พ้นน้ำนะแกว่าอย่างนี้ ผมเลยพอดีถ้าวันพระก็จะไปทำให้ท่านอยู่
วันนี้วันพระด้วย
ครับเผื่อช่างจรวดจะได้มีโชคมีลาภกับเขาบ้าง <laughs> ที่
วันนี้ที่22หลักกิโลก็22ด้วย
สองครับ
มี22ด้วยนะ
ครับก็ คือรับปากกับท่านในความฝันแล้วนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะรับปากในความฝันแล้วว่า
ค่ะ ใช่
จะไปทำศาลให้ท่าน ว่าอย่างนี้นะถ้า
ครับเดี๋ยวเราไปค่อยเจอกันที่ศาลด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูทะเบียนรถพ่อก่อนเนาะ
ในทะเบียนรถที่ขับผ่านวันนั้น
ทะเบียนรถทะเบียนรถ
ตอนนั้นถ้าผมได้ออกไปก่อนเนาะเนี่ยไม่ได้
อืม
ทะเบียนรถ
ครับ
โอ้โฮ 8122
ครับ
อันนี้ก็เป็นทะเบียนรถ
ตรงกับหลักกิโลตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับหลักกิโลเพราะว่าเหมือนแกมาเตือนตอนที่ออก812งวดที่
812 นะครับ
อืม
แล้วเนาะ
ครับ
อันนี้เพราะว่าถ้าเป็นตัวหลังน่าจะเป็นตัวนี้ทีนี้
เอ้า
ครับผมอ๋อ
ครับ เดี๋ยวไปดูหลักกิโลกันที่จะไปตั้งศาล
ครับผม
เล็กๆให้ตาดีว่าจะเลขจะตรงกันนี่ไหมครับ
วันนั้นลงมายังไงตอนที่จอดรถ
ครับผม
มันก็เปิดประตูออกมา เปิดประตูมาก็ต้อง
ขออนุญาต
หันกลับหลังมาปิด
อืม
เราไปดูตอนที่เห็น
เอาให้ชัดเจนเลยนะครับเป็นการสาธิต
ไปดูตอนสาธิตตอนที่
พวกมันสามตัวได้งวดที่แล้ว
สาธิตตอนที่
เนี่ยตอนที่จอดคือเห็นโบกมือเห็นโบกมืออย่างเงี้ย
เห็นโบกมือ
อ๋อ
แหละนี่พอขับเลยปุ๊บก็พอจอดปุ๊บฝนมันตกโปรยๆไง
อ๋อ ครับ
ครับ
ผมว่าเห็นแกเดินข้ามไปแล้วแหละเดินข้ามไปฝั่งนู้น
ครับผม อืม
ว่าแกจะกลับฝั่งนู้นก็เลยปิด
ครับ
พอหันมาปิดประตูแค่นี้
ครับ
เลี้ยวไปทีเอ้าแกหายแล้วหายในหลักกิโลเลย
ครับ หายเลย อ๋อ
หายในหลักกิโลเลย
ครับ
ครับผม
นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อ
หลักกิโล 1246 เต็มๆ
เป็นความเชื่อนะครับ
ครับอันนี้เรื่องจริง
บนล่าง
อ้าวจริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริงเลย
จริงเรื่องจริง
จ้ะ
อันนี้เรื่อง
นะครับ
อ้าว
จริงนะครับ
เรื่องจริง
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับนี่
ก่อนเลขออกด้วยเนาะ
ครับ
อืม
กำลังจะเปิดลงมาหาถาม
ลงเปิดเพราะว่าฝนมันตกไปโปรยพอเปิดปุ๊บต้อง
อืม
หันมากลับปิดประตู
อืม
ครับ
ครับ
พอปิดประตูปุ๊บเอ้าหันไปแกหายพอดีตอนแรกเห็น ตอนที่ขับมาปุ๊บเลยมาปุ๊บแกเดินข้ามไปไง
กลัวไหมตอนนั้นรู้สึกไหมรู้สึกว่าอะไรไหม
อืม
ก็ไม่กลัวอะไรคิดว่าคนแก่มา
รู้สึก
อาจจะมาแถวนี้มาใส่เบ็ดหรือใส่อะไรนะ
อืม
ยังคิดว่าเป็นคนอยู่บ่
คิดว่าเป็นคนมองว่าเป็นคนแต่พออยู่ก็หายแล้วก็ยืนมองตั้งนานมันก็คือ ไม่มีใครเพราะกลางคืนนะ
อืม
แต่ถ้ารู้ทีหลังว่าเป็นป่าช้าเก่านี่
อีกสักครู่อีกสักครู่เราจะได้ไปเห็นหลักกิโลหลัก
โหผมก็วิ่งเลยแหละครับ
คนลุกเลย
จริงเนี่ย
หลักกิโล
ช่างจรวดเห็นนะครับเห็นมากับตานะครับไม่เชื่อก็อย่า
22กับ 31
ครับ
ลบหลู่นะครับเห็นมากับตาเองเลยครับ
ตัวนี้ก็
22
22
22
ครับ
นี่คือเลขทะเบียนนะ
ตรงนี้
ตรงข้ามรถก็22อีก
ค่ะ
ครับ
ทะเบียนนะครับเลขทะเบียน
ข้างนี้ 22
226เห็นไหมคะ
226 อีก
226
ตรงกับหลักกิโลอีก
อืม
หลักกิโลอีก
โอ้โหตอนนี้
ค่ะเหลือตัวที่ยังไม่ออกก็คือ22กับ
กับ31ครับ
อันนี้มัน 2
31 นะคะ
ไอ้ที่
2 2 2 6 นะนี่
เห็นนะก่อนหวยออกนี่
226 ก็มันเบิ้ลมาแล้ว
หรือว่า
เบิ้ลหน้า
หลังหวยออก
คืนออกคืนนั้นเลย
คือหวยออกเลยโอ้เสียดายเนาะ
ครับ เสียดายคือตอนแรก
โอ้เสียดายมากเลย
ถ้าวันที่15ผมขับไปดูงานเนาะ
อืม
ถ้าแกเรียก แต่ว่ามันก็ไม่มีเลขที่ยังในหลักกิโลเต็มที่ผมเห็นคือเลขตัวนี้ยังเหลืออยู่
ยังอยู่
อืม
ยังอยู่ยังไม่ออก
กับ31
ครับ
กับ31
นี่เรา
แต่ถ้าผมรู้ว่าเป็น วิญญาณ <coughs> ที่สิงสถิตอยู่นั้นน่ะ ผมก็ไม่จอดผม
เปิดไปกันเลย
เรื่องจริงยังไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเนาะ
ครับผม
ที่จะ
เอานะครับตอนนี้ก็กำลังจะทำศาลไปตั้งให้เนาะ
ครับ ศาลไปตั้งให้ครับ
นะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ศาลกันเลยครับ
เดี๋ยว รอไปชมที่หลักกิโล
ครับ ครับ
ของจริงนะครับผมที่ช่างจรวดเจอนะครับครับ
ของจริงอันนี้เรื่องจริงเลยไม่ได้
ค่ะรถคันนี้เลยนะคะรถคันแดงนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ช่างจรวดนะคะเจอดีนะคะที่หลักกิโลนะคะ12กับ46นะคะบนล่างเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ตรงข้ามป่าช้านะคะที่ช่างจรวดเจอผู้ชายใส่เสื้อสีแดงนะคะผ้าขาวม้านะคะ คาดเอวนะคะโบกรถนะคะก็ลงมาไม่เจอใครอันนี้เจอจริงๆนะคะท่านผู้ชมแล้วก็วันต่อมานะคะก็มานอนฝันนะคะว่า คนที่ใส่เสื้อแดงนี้นะคะ ให้ช่างจรวดนะคะ ไปทำศาลหรือว่าทำบ้านให้นะคะ ที่หลักกิโลนะคะ วันนี้ก็ช่างจรวดก็จะกำลังจะทำศาลแล้วก็จะเอาไปที่หลักกิโล ตรงที่ช่างจรวดฝันแล้วก็เจอดีด้วยนะคะ รถคันนี้นะคะ ตรงกับหลักกิโล22ทะเบียนรถก็22แล้วก็เหลือตัวที่ยังไม่ออก22กับ31นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยติดตามนะคะ ไปที่หลักกิโลนะคะ อีกครั้งหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะคะ รอติดตามเด้อนะคะ ค่ะ แอดมินก็ลาไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ